คิงปะทะเหล่าผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาด หากเพื่อนๆต้องการเข้ามาดูความตลกของคิง มันไม่มีในคลิปนี้ เพราะในคลิปนี้มันเป็นมุมมองของเรามนุษย์ประหลาดที่มองเห็นคิงว่าน่ากลัวขนาดไหน ความเป็นความตายที่เผลอไม่ได้แม้แต่เศษเสี้ยววินาที ความน่ากลัว ความกดดันนี้ มันมหาศาลขนาดไหน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสมัน คิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก การต่อสู้กันระหว่างฮีโร่และมนุษย์ประหลาดมันใกล้จะสิ้นสุดแล้ว ความสิ้นหวังมันตกมาทางฝั่งฮีโร่ เพราะมนุษย์ประหลาดนั้นสามารถจัดการกับเหล่าฮีโร่ได้ทีละคนสองคน มาถึงณตอนนี้แน่นอนว่าเหล่าฮีโร่สู้ไม่ได้เลย ความหวังมันอยู่ที่ไหนกัน ความสิ้นหวังต่างหากละมันอยู่กับฝั่งฮีโร่ ชัยชนะดูเหมือนจะเป็นฝั่งของมนุษย์ประหลาดแต่ไม่นานหลังจากนั้น ความกดดันอันมหาศาลมันก็กลับคืนมาอีกครั้ง ภาพที่มนุษย์ประหลาดเห็นอยู่ มันคือร่างของชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แววตาของเขาจ้องมองมา ด้วยแววตาที่อำมหิต พร้อมที่จะฆ่าพวกเขาในทันที พวกมนุษย์ประหลาดทั้งหมด ไม่กล้าแม้แต่ขยับตัว เพราะว่าคนที่อยู่ต่อหน้าของพวกเขาคือชายที่ถูกยกย่องว่าเป็นกษัตริย์แห่งเหล่าฮีโร่ คนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วในโลกใบนี้ พวกเขาไม่เคยเจอความกดดันแบบนี้มาก่อน ท่ามกลางความเงียบสงัด เสียงของคิงแองจินมันก็ดังไปทั่วท้องสนามรบ ความมืดที่เงียบสงัด เสียงของคิงแองจินที่ดังตลอดเวลา มันข่มขวัญ มันน่ากลัวเหล่ามนุษย์ประหลาดแน่นิ่ง เพราะไม่เคยสัมผัสถึงความกดดันแบบนี้มาก่อน อสุจิดำเริ่มจะแบกรับความกดดันแบบนี้ไม่ได้ เขาจะเข้าไปโจมตีคิง แต่ก็ดูเหมือนว่าใส่โค้ดห้ามเอาไว้ และก็เตือนกับอสุจิดำทันที ชายที่อยู่ต่อหน้าพวกเราไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดของเราฮีโร่แล้วฉันไม่เคยเห็นการต่อสู้ของเขามาก็จริง แต่ตำนานที่เล่าต่อๆกันมา ใครที่ได้ยินเสียงของคิงแองจิน ก็เสมือนกับว่าได้ตายไปแล้ว ไม่มีใครรอดชีวิตได้เลย คิงคือฮีโร่ที่มนุษย์ประหลาดทั้งหมดจะประมาทไม่ได้ สิ่งที่มนุษย์ประหลาดควรจะทำมากที่สุดนั่นคือเข้าไปโจมตีคิงพร้อมกันนั่นคือการวางแผนให้ดีเสียก่อน ชายที่อยู่ต่อหน้าของพวกเขาณตอนนี้พร้อมจะฆ่ามนุษย์ประหลาดที่อยู่ต่อหน้าของเขาภายในเศษเสี้ยววินาทีในระหว่างที่เรามนุษย์ประหลาดกำลังพูดคุยและวางแผนกันอยู่นั้น เสียงของคิงเอนจินมันก็ดังขึ้นไปอีก ทำให้ทุกคนกดดันและหวาดกลัว มนุษย์ประหลาดหยุดนิ่งอยู่นานเพราะไม่กล้าขยับกลัวคิงจะเข้ามาโจมตี ราชายาจกทนความกดดันนี้ไม่ได้เลยจะคิดลองโจมตีคิงดูสักครั้งหนึ่งราชายาจกได้บอกทุกคนไปว่าเขาจะลองโจมตีคิงดู ไม่นานหลังจากนั้น เสียงของคิงแองจินมันก็ดังขึ้นกว่าเดิมและเสียงของชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มันก็ดังขึ้น ลองอะไร เสียงที่เยือกเย็นแบบนี้มันน่ากลัวราชายาจกได้ตอบกลับคืนไปว่าก็ลองโจมตีคิง ว่าคิงนั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหน คิงจะสามารถรับมือลูกบอลไฟได้หรือไม่ คิงได้ตอบกลับมาด้วยเสียงที่เยือกเย็นยิ่งกว่าเดิม ว่าถ้าหากคิงนั้นสัมผัสลูกบอลไฟ มันจะเกิดอะไรขึ้น ราชายาจกตะโกนกลับคืนไปด้วยความมั่นใจ ว่ามันจะระเบิดอย่างรุนแรง คิงก็ได้ตอบกลับมาด้วยเสียงที่แผ่วเบา ว่าเข้าใจแล้ว ราวเหมือนว่าคิงณตอนนี้ไม่มีความรู้สึกกลัวแม้แต่นิดเดียว อะไรกันนี่ ผู้ชายที่อยู่ต่อหน้าฉัน คิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ราชายาจกไม่อยากจะเห็นหน้าอันน่ากลัวแบบนี้ ราชายาจกตัดสินใจจะโจมตีคิงทันที ระหว่างนั้นเขาตะโกนบอกคิงไปว่า ฉันจะลบสีหน้าที่เยือกเย็นและเย็นชาของนายออกไปจากโลกใบนี้ ในช่วงเวลาที่ราชายาจก กำลังจะโจมตี เสียงของคิงแองจินมันก็ดังกึกก้องไปมากกว่าเดิม คิงตะโกนกลับคืนมา เดี๋ยวก่อน นี่แกยังไม่รู้ตัวอีกงั้นเหรอราชายาจกหยุดการโจมตีทันที เขาสับสน เขาได้ถามคิงไปว่า อะไร ยังไม่รู้ตัวอีกมันหมายความว่าอย่างไร ในระหว่างนั้นเสียงของคิงแองจินมันดังกึกก้องไปทั่วสนามรบ คิงได้บอกกับราชายาจกว่าใช่ และแววตาของคิงณตอนนี้มันเยือกเย็นราวกับว่าเขากำลังจะฆ่าราชายาจก คิงได้พูดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ลองมองดูไปที่เท้าของแกสิ ใต้เท้าของแกนั่น นายเห็นหรือไม่ จุดที่นายยืนอยู่นั้นมันมีเศษหินกระจายเต็มไปหมด มันอันตราย ถ้าแกไม่ระวัง แกประมาทซะจนทำให้ฉันต้องบอกแกเมื่อสิ้นเสียงของคิง ราชายาจกเริ่มสับสน ว่าคิงจะบอกเขาทำไม อะไรกันชายที่อยู่ต่อหน้าฉันเขาแข็งแกร่งจนขนาดบอกให้ฉันระวังตัว ไม่สิ ฉันต้องแปลความหมายของมันให้ออกว่าที่แท้จริงแล้วคิงต้องการจะพูดอะไรกับฉัน หรือว่านี่คือคำเตือนที่คิงหมายความว่า ฉันมองการเคลื่อนไหวของระเบิดแสงของนายออกหมดแล้ว ถ้าแกขยับตัวแม้แต่นิดเดียว ยังดื้อดึงที่จะโจมตีฉันในระยะเพียงแค่นี้ คงไม่มีทางที่แกจะหลบการโจมตีของฉันได้ สิ่งที่แกกำลังพยายามจะทำนั่นก็คือ การฆ่าตัวตาย นี่คือสิ่งที่เขากำลังจะบอกฉันงั้นเหรอ ชายคนนี้แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ฉันคิดว่านี่คือโอกาสที่ดีที่จะทดสอบความสามารถของเขาแท้ๆกลับกลายเป็นว่าฉันเองที่จะถูกทดสอบความสามารถเสียเองงั้นเหรอ ฉันกำลังจะตาย เพราะเขาจะโจมตีฉัน เพียงแค่เสี้ยววินาที ฉันอาจจะตายไปแล้วก็ได้ เกือบไปแล้ว ชายผู้นี้ ขยายอาณาเขตการโจมตีของตัวเองไปทั่วสนามรบแล้ว แม้แต่การลุมสี่ต่อหนึ่งก็ไม่ได้มีผลต่อผู้ชายคนนี้เลย กลับกลายเป็นว่า เขาคุมความได้เปรียบในเวลานี้ราชายาจกไม่กล้าแม้แต่ขยับตัวสักนิดหนึ่งเพราะกลัวคิงจะฆ่า ทำให้อสุจิดำที่มองเห็นนั้น เริ่มหงุดหงิดขึ้นไปเต็มที ตะโกนถามราชายาจกไปว่า แกมัวรออะไรราชายาจก แกอยากจะสังหารทุกคนบนโลกใบนี้ทิ้งไม่ใช่เหรอถ้าหากว่าแกได้ฆ่าหมอนี่แล้วงานที่เหลือก็จะเป็นงานง่ายสำหรับแกนะ ถ้าแกยังมัวปอดแหกแบบนี้ ฉันจะเป็นคนจัดการเองเมื่อสิ้นเสียงของอสุจิดำ เขาได้หันกลับไปมองที่คิงและไม่นานนักคิงก็ขยับตัว ราวกับว่าคิงพร้อมที่จะโจมตีแล้ว ทำให้อสุจิดำตกใจแทบช็อก เพราะคิดว่าคิงกำลังจะโจมตีเขานั่นเอง เขาปากดีเหรอนี่ ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกำลังจะโจมตีเขา อะไรกัน คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ เขาเลือกที่จะโจมตีฉันก่อน หรือว่าเขารู้ว่าฉันมีจำนวนมากมายมหาศาล เขาจะจัดการฉันหมดได้อย่างไร แต่เดี๋ยวก่อน อสุจิดำมองเลยไปที่ดวงจันทร์ดวงหนึ่ง มันเป็นดวงจันทร์ที่มีร่องรอยการโจมตีของคิง การโจมตีที่รุนแรงขนาดนั้น หากโจมตีมาที่อสุจิดำเพียงครั้งเดียว ร่างทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านล้านตัว คงแตกสลายดับสิ้นโดยทันที คิง จะโจมตีฉันก่อนจริงๆเหรอนี่ แต่เขาก็ตั้งท่าไม่โจมตีเรา หรือว่าเขาจะหมายความว่าให้เราเข้าไปลุยและจัดการเขา เขาจะได้จัดการพวกเราทีละคนสองคน ไม่นานหลังจากนั้น เสียงของคิงก็ดังขึ้น เอาอย่างนี้ละกัน ฉันจะให้เวลาพวกแกแค่สิบนาที คิงพูดด้วยเสียงที่เยือกเย็นและไม่มีความกลัวแม้แต่นิดเดียว ราวกับว่ามนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับมังกรที่อยู่ต่อหน้าเขาถึงสี่คน มันไม่มีความหมายแม้แต่นิดเดียว ชายคนนี้ แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ณ เวลานี้ราชายาจกและอสุจิดำ แม้แต่ขยับตัวก็ยังไม่กล้า เพราะเข้าใจว่าคิงพร้อมที่จะโจมตีและฆ่าพวกเขาทั้งสองคน ทำให้ไซโคส คนที่ฉลาดที่สุดของเหล่ามนุษย์ประหลาด ได้พูดกับคิงว่า ที่แกให้เวลาพวกเรานี้ ก็เพื่อจะไล่ล่าฆ่าพวกเราทีละคนสองคนละสิ พวกเราไม่ได้โง่ ไซโคสยังบอกกับเหล่ามนุษย์ประหลาดไป ฉันจะปล่อยก้อนหินไปที่มัน แล้วพวกเราก็เข้าไปลุยพร้อมๆกัน ทางด้านของคิงนั้นยังนิ่ง ราวกับว่าไม่ได้สนใจการโจมตีของมนุษย์ประหลาด ต่อให้มาพร้อมกันเขาก็พร้อมจะรับ ชายคนนี้เยือกเย็นเหลือเกิน เขาแข็งแกร่งขนาดไหน ณ ช่วงเวลาที่มนุษย์ประหลาดกำลังจะโจมตีคิง เหมือนกับว่าคิงกำลังใช้พลังของตัวเอง ก้อนหินรอบตัวของคิงนั้นมันลอยขึ้น พลังที่มหาศาลขนาดนี้มันกำลังจุดประกาย คิงพร้อมที่จะฆ่ามนุษย์ประหลาดทั้งสี่ตนที่อยู่ต่อหน้าเขาแล้วนะตอนนี้ คิง กำลังเริ่มจะโจมตี ช่วงเวลาไม่นานฟุบุกิก็ปรากฏตัวขึ้น และก็ท้าไซโคสให้มันหนึ่งต่อหนึ่ง หลังจากที่ไซโคสรู้สึกหนักอกหนักใจ พอต้องเผชิญหน้ากับคิง เขารู้สึกสบายใจขึ้น และบอกว่าจะจัดการกับฟุบุกิเสียก่อน ก่อนที่จะมาจัดการคิง และการต่อสู้ของไซโคสและฟุบุกิมันก็เกิดขึ้น ไซโคสเหมือนจะพลาดท่า เมื่อราชายาจกเห็นว่าไซโคสถูกจัดการไปแล้ว ก็หัวเราะเยาะเย้ย ว่าเป็นหัวหน้าอย่างไรถึงแพ้ให้กับฮีโร่เพียงคลาสบีเท่านั้น ราชายาจกหันกลับมามองที่คิงอีกรอบ และก็บอกว่าตอนนี้เหลือเพียงสามต่อหนึ่ง พวกเราทั้งหมดรีบมาจัดการคิงกันเถอะ ในระหว่างนั้น ราชายาจกเหมือนไม่ระวังตัว ทำให้ซอมบี้แมนที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ขึ้นมาโจมตีและกุมความได้เปรียบเอาไว้ ราชายาจกพลาดท่า ราชายาจกตะโกนเรียกอสุจิดำให้ไปช่วย แต่อสุจิดำก็บอกราชายาจกไปว่า ขืนฉันไปช่วยแกนะตอนนี้ มันก็หมายความว่าฉันได้เปิดช่องว่างให้กับคิงได้โจมตีฉันน่ะสิ ฉันไม่โง่ขนาดนั้นหรอก เซลล์ในร่างกายของฉันมันมีจำนวนจำกัดนะเว้ย และอสุจิดำก็มองไปที่น้ำธรรมชาติอีวิลที่กำลังหยุดนิ่งไม่ยอมโจมตีแม้แต่น้อย อะไรกัน น้ำธรรมชาติอีวิลมันตอบสนองต่อจิตสังหารอันรุนแรงของศัตรู และแปรค่าเป็นการโจมตีของมันเองไม่ใช่เหรือ หรือว่านี่คิงจะอ่านการโจมตีของน้ำธรรมชาติอีวิลออกทั้งหมดแล้ว เลยลบจิตสังหารออกไป ชายคนนี้ ลบจิตสังหารออกไปเพื่อไม่ให้น้ำธรรมชาติอีวิลโจมตีเขา มันราวกับว่าน้ำธรรมชาติอีวิลได้ตายไปแล้ว คิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร เขาสามารถลบจิตสังหารจนราวกับว่าเขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่ไม่มีพลังนั่นเหรอ แม้จะอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ก็สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อีกงั้นเหรอ เขาเห็นเราเป็นอะไรกันแน่ เห็นเราเป็นเพียงมดปวกที่ไม่มีพิษภัยไม่มีพิษสงต่อเขาแม้แต่นิดเดียวงั้นเหรอ พวกเราไม่ใช่ศัตรูที่คู่ควรกับคิงเลยแม้แต่นิดเดียว คิง ไอ้เจ้านั่นมันดูถูกพวกเรามากเกินไปแล้ว ฉันไม่สนใจแล้วว่าน้ำธรรมชาติอีวิลจะเป็นอย่างไร ฉันจะจัดการกับมันด้วยตัวของฉันเอง และฉันจะกลายเป็นคนที่ฆ่ามันด้วยมือของฉันเองณในเวลานี้อสุจิดำรวบรวมความกล้าของตัวเองและเผชิญหน้าและต่อกรกับคิง อสุจิดำได้แบ่งร่างกายของตัวเองเพิ่มมากขึ้น สิบเอ็ดล้านล้านตัว และตะโกนบอกคิงไปว่า คิง ดูซิว่าแกจะจัดการกับพวกเราได้หมดอย่างไร คิง มองด้วยความเยือกเย็นแววตาของคิงมันเย็นชามากขึ้น เสียงของคิงแองจินมันก็ดังกึกก้อง ดังคำรามราวกับว่าจะฆ่าอสุจิดำณตอนนี้ คิงได้พูดออกมาว่า นั่นมันก็เพียงตัวเลขอสุจิดำมองไปที่แววตาของคิง ในใจของเขาถึงแม้จะกล้าต่อกรกับคิงแล้วก็ตาม แต่ในใจลึกๆก็หวาดกลัวกลัวว่าคิงจะเข้ามาโจมตีเขา จนทำให้อสุจิดำณตอนนี้นิ่ง ยังไม่กล้าที่จะจู่โจม ในช่วงเวลาเดียวกันเหล่าฮีโร่ก็มาถึงพอดี ปูริปูริพีเซนเนอร์อะตอมิกซามูไรรวมถึงจักรพรรดิเด็กก็มาถึง จักรพรรดิเด็กได้มองไปเห็นน้ำธรรมชาติอีวิลก็ตกใจเป็นอันมากเพราะน้ำธรรมชาติอีวิลนั้นแข็งแกร่งเหลือเกิน จักรพรรดิเด็กเคยสัมผัสมันมาแล้วแต่ณตอนนี้ฮีโร่ที่เผชิญหน้าอยู่กับมัน เขาคือคิง ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกทางด้านอะตอมิกซามูไรก็มองไปเห็นอสุจิดำ เขาอยากจะล้างแค้นเพราะอสุจิดำทำกับเขาไว้แสบเอามากๆ แต่ปูริปูริพีซันเนอร์ก็รีบห้ามอะตอมิกซามูไรทันที เพราะว่าตอนนี้ คิงได้เข้ามาจัดการทุกอย่างแล้ว ฮีโร่คนอื่นๆไม่ควรจะเข้าไปยุ่ง เข้าไปขัดจังหวะชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ตอนนี้ คิงกำลังจะปิดเกม ในช่วงเวลาเดียวกันหมู่เทพก็มาถึง และเหล่าฮีโร่คลาส เอ ก็ออกมาจากท้องของหมู่เทพ ตอนนี้จำนวนของฮีโร่มากกว่ามนุษย์ประหลาดแล้วความได้เปรียบมันกลับมาที่ฝั่งของฮีโร่แบบเต็มรูปแบบ และไม่นานหน้ากากหวานฮีโร่คลาส เอ อันดับที่หนึ่งก็มาถึง เขาไม่ฟังอะไรใครทั้งนั้นโจมตีไปที่อสุจิดำทันทีและการต่อสู้มันก็เปลี่ยนไปที่หน้ากากหวานและอสุจิดำการต่อสู้ของหน้ากากหวานนั้นมันมีจิตสังหารมากมายมหาศาลทำให้น้ำธรรมชาติอีวิลก็โจมตีไปที่หน้ากากหวานด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้หมูเทพและอะตอมิกซามูไรต้องเข้าไปช่วย ส่วนทางด้านจักรพรรดิเด็กรู้ถึงความสามารถของคิงแล้วแต่ก็กลัวว่าน้ำธรรมชาติอีวิลจะหลบหนีไป เลยบอกคิงให้จัดการให้สิ้นซากโดยไม่เหลือแม้แต่หยดน้ำเพียงหยดเดียวจักรพรรดิเด็กเลยวางแผน และบอกแผนการทั้งหมดให้กับคิง เขารู้อยู่แล้วว่าความสามารถของคิงนั้นมันน่ากลัวขนาดไหนแต่ก็แอบคิดลึกๆกลัวน้ำธรรมชาติอีวิลจะรอดมือจากคิงไปได้ อยากจะให้น้ำธรรมชาติอีวิลตายอย่างสิ้นซาก ต้องพึ่งมือของคิงเท่านั้นที่จะจัดการ จักรพรรดิเด็กมั่นใจ และในช่วงเวลานี้ทัตสึมากิก็ฟื้นตัวจากการสลบ และมาจัดการกับน้ำธรรมชาติอีวิลด้วยพลังจิตส่วนอสุจิดำก็เช่นเดียวกัน โดนเล่นงานจากทัตสึมากิแทบจะสู้ไม่ได้ แต่อสุจิดำก็รวมร่างกันเกิดขึ้น และก็ต่อกรกับทัตสึมากิแต่การรวมร่างในครั้งแรกก็สู้ทัตสึมากิไม่ได้แม้แต่นิดเดียวอสุจิดำได้รวมร่างทั้งหมดของตัวเอง และกลายเป็นโกลเด้นสเปิร์ม อสุจิทอง และก็สามารถจัดการกับทัตสึมากิได้เพียงเสียเสี้ยววินาที อสุจิทองแข็งแกร่งขนาดนี้เชียวหรือ สามารถจัดการกับทัตสึมากิที่เป็นฮีโร่อันดับที่สองได้อย่างง่ายดาย อสุจิดำอีกร้อยตัวที่เหลือ ก็ได้ไปเจอกับทาริโอ และก็จับทาริโอมาเป็นตัวประกันส่วนอสุจิทองก็บอกกับอสุจิดำไปว่ามันไม่จำเป็นเลยเพราะความได้เปรียบทั้งหมดมันอยู่ที่พวกเราแล้ว เหล่าฮีโร่ต่อกรพวกเราไม่ได้ ความได้เปรียบณตอนนี้กลับกลายไปเป็นมนุษย์ประหลาดอีกครั้ง แต่ไม่นานหลังจากนั้น เสียงกึกก้องของชายคนหนึ่งมันก็ดังขึ้น ความน่าสะพรึงกลัวมันกลับมาอีกครั้งสำหรับมนุษย์ประหลาดเสียงนี้มันก็คือเสียงของคิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คลื่นไฟนรกโลกัน มันคือเสียงของคิงที่ดังกึกก้องไปทั่วสนามรบ อสุจิดำตกใจแทบขี้จะเล็ด คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกำลังจะโจมตีพวกเขา พวกเขาตกใจ เพราะพลังมหาศาลขนาดนี้พวกเขาจะหลบได้อย่างไร ในช่วงเวลาเดียวกัน จักรพรรดิเด็กก็รีบห้ามคิงทันที บอกว่าโจมตีตอนนี้ไม่ได้ เพราะมนุษย์ประหลาดได้จับตัวเด็กเป็นตัวประกันแล้ว ให้คิงหยุดก่อน ถึงแม้ว่าจะสิ้นเสียงของจักรพรรดิเด็กแต่อสุจิดำและอสุจิทองก็ได้เห็นลำแสงที่มีความใหญ่มหาศาลมันกำลังพุ่งตรงมาที่พวกเขา หลบไม่ทันแล้ว ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกำลังระเบิดพลังมาที่พวกเขา จบแล้ว พลังของคิงมันมหาศาลเหลือเกิน อสุจิดำและอสุจิทองหายสลายไปในพริบตา แต่แล้วภาพมันก็ย้อนกลับคืนมาอีกครั้ง อสุจิดำและอสุจิทองยังมีชีวิตอยู่ มันเกิดอะไรขึ้น จักรพรรดิเด็กรู้ได้ทันทีว่าคิงหยุดการโจมตีของตัวเองเอาไว้ เพราะได้ยินเสียงขอร้องของจักรพรรดิเด็กว่ามีตัวประกัน คิงคือสุดยอดจริงๆ ถึงแม้จะไกลขนาดนั้นก็ตาม แต่คิงก็ได้ยินเสียงอันแผ่วเบาของจักรพรรดิเด็ก และไม่นานหลังจากนั้นอยู่ดีๆคิงก็วิ่งหันหลังกลับไป ทำให้อสุจิดำสงสัยเป็นอันมาก ส่วนอสุจิทองก็รับรู้ถึงกลยุทธ์ของคิงทันที คิงโจมตีพวกเขาไม่ได้เพราะมีตัวประกัน คิงเลยหลอกล่อให้พวกเขาออกไปจากตัวประกันนั่นเอง อสุจิทองได้เตือนอสุจิดำว่า อย่าอยู่ห่างตัวประกัน ไม่งั้นคิงจะกลับมาเล่นงานพวกเขา คิงจะกลับมาฆ่าพวกเขาโดยทันที หนึ่งต่อหนึ่งไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันเปรียบเสมือนพวกเขาตายไปแล้วแน่นอน เพราะฉะนั้น พวกเขาจะไม่ตามคิงไป พวกเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้น คิงวิ่งออกไปโดยที่มีช่องโหว่เต็มไปหมด ราวกับว่าคิงต้องการให้พวกเขาโจมตีช่องโหว่นั้น แต่ความเป็นจริงแล้ว มันคือกลยุทธ์ในการหลอกล่อ หากพวกเขาโจมตีจริงๆแล้วล่ะก็ คิงจะฆ่าพวกเขาทันที ช่องโหว่ที่ไม่มีช่องโหว่ ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคงไม่มีอีกแล้วในโลกใบนี้ ที่จะมีชายที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ คิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คิงก็ได้หายไปจากการสู้รบในครั้งนี้ เหมือนกับว่าคิงได้จ้องมองอยู่ รอโอกาสที่จะปิดเกมนั่นเอง และหลังจากนั้นการต่อสู้ก็ได้ดำเนินการต่อไป เรามนุษย์ประหลาดเริ่มพลาดท่า เพราะมีหัวเม่งๆเปล่งประกายคนหนึ่งโผล่ออกมา รวมถึงกาโร่ด้วย และแล้ว ความน่าสะพรึงกลัวของคิงมันก็สิ้นสุดลงในภาคของมนุษย์ประหลาดนี้ และความน่ากลัวของเขาจะกลับมาอีกครั้งเมื่อไร ก็อย่าลืมบอกกันและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิง และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเช่นเดียวกัน ผมบอกทุกคนแล้วว่าคลิปนี้ไม่มีความฮาแม้แต่นิดเดียว คลิปที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว กลัวชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คลิปนี้ก็ขอขอบคุณบทแปลดีๆจากเพจ โอ พี เอ็ม ที เอฟ ด้วยนะครับ ที่แปลไว้ให้ดีมากๆเลย หากใครสนใจตอนอื่นๆ ก็เข้าไปสนับสนุนเพจนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือถ้าหากอยากจะเข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับวันพันแมน เพจนี้คือเพจดีๆครับผม หากใครคิดเห็นอย่างไร หวาดกลัวคิงมากแค่ไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ถ้าหากใครไม่รู้จะพิมพ์อะไร ก็กดคำว่าบวก เพื่อบอกผมว่าฉันก็กลัวคิง ฉันอยากกลับบ้าน เอาเป็นว่าคลิปนี้มันยาวเอามากๆ ร่ำลากันเพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่ กับ TAR Sport